สวัสดีครับ นะวันนี้ก็มาดูของสวยงามอีกแล้วนะครับ นะ เหรียญนี้ เรียกว่าเหรียญเสือกระโจนนะครับปีสองสอง หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนะ ดูลักษณะนะครับความคมต้องคมๆอย่างนี้นะครับนะ ต้องคมๆแบบนี้ เดี๋ยวมีเวลาว่างผมจะไลฟ์สดให้ดูตำหนินะครับแต่ว่า ตอนนี้ให้ดูเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่า ลักษณะพระแท้ต้องคมๆแบบนี้หน้าไม่เบลอหน้าไม่เด๋อนะครับ นะ ไม่เอา หน้าเด๋อที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับนะ ไม่แถนะครับผมก็ ชอบพระแท้ที่เป็นหลักสากลนะครับนะ เราเล่นพระแท้ตามหลักสากลดีกว่านะครับนะนี่ ด้านหลัง จะเป็นยันตะกร้อสวยๆแบบนี้นะครับ นะดูความคมของพระนะครับนะ ดูความคมของพระ นะ เหรียญนี้ค่อนข้างสวยมากนะครับเป็นผิวลุ้งเลยนะครับจมูกแทบจะไม่โดน นะจมูกไม่โดนมากนะครับมีแตะนิดๆนะครับดูริ้วนิ้วมือดูลายเสือนะครับ นะจะคมๆอย่างนี้นะครับ เป็นแนวทางในการศึกษาพระแท้นะครับสำหรับเซียนรุ่นใหม่นะฮะ คืออย่าไปหลงทางอย่าไปเล่น เก๊หน้าเด๋อผิดบล็อกผิดพิมพ์นะครับนะภาษาคนเล่นพระคือ ผิดบล็อกผิดพิมพ์นะครับนี่ ต้องหน้าอย่างนี้ดูหน้าหลวงปู่นะครับ ชัดๆแบบนี้โค้ดชัดๆนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาไลฟ์สด ให้ดูตำหนินะครับว่าสังเกตตรงไหนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสนใจ นะครับทักได้นะครับสวัสดีครับ